เดี๋ยว นี่มัน กาฬสินธุ์นิเคชั่นเหรอ <laughs> สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงกับคุณ
นีน่า นานี่ ฟ้าฉายค่ะ
<laughs> เอ๊ะ เดี๋ยว วันนี้ ลำโพงอะไรที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
Everse ค่ะ
ครบรอบ1ปีที่เราเดินทางไปกับ Everse 12 ใช่ไหมแต่เจ้า
Everse 12 ใช่
Everse 8 เนี่ย
2 ปี 5 เดือน
อ๋อ
อือหือ
เดี๋ยววันนี้เราก็เลยจะพูดถึงเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับทั้งสองรุ่นนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปพบกันครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแฟรงกี้ฟ้าชายอนุบาลเสียง ตอนนี้ผมอยู่
อย่างที่บอกไปก่อนหน้านั้นนะคะ ในที่สุดก็มาเรียบร้อยแล้วกับ Everse 12 สีขาวค่ะ
โอ้ย จะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยรุ่นนี้เราหอบหิ้วไปใช้มาทั่วประเทศ
ใช่
นะ ใช้เล่นทั้งเบสทั้งกีตาร์โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าข้างนอกเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ บางทีก็เอาไปร้องคาราโอเกะเนาะอยู่แล้ว
มาปีนี้เรามีรุ่นใหม่ สีขาว
ไม่ใช่รุ่นใหม่
ไม่ใช่รุ่นใหม่
เป็นรุ่นเดิมแต่เพิ่มเติมคือมีสีขาวค่ะ อือฮึ
Everse 12 สีขาว
ใช
อ๋อ่
สเปคก็เหมือนเดิมทุกประการเลย เพิ่มเติมมาแค่สีขาวอย่างเดียว
ที่สำคัญก็คือยังควบคุม
เพราะ อือฮึ
โดยใช้แอปเดียวเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ก็คือ
EV Quick Smart Mobile ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องสเปคกันก่อน ที่บอกว่ามันเหมือนเดิม มันเหมือนเดิมยังไง Everse 8 มีสีขาวสีดำเหมือนกัน ตอนนี้ก็สีขาวสีดำแล้วสำหรับ Everse 12 400 วัตต์ทั้งคู่นะ ทั้ง Everse 8 แล้วก็ Everse 12 เลย ทีเนี้ยที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือความดังอยู่แล้ว 121 dB กับ 126 dB ถ้าใครอยากจะได้เสียงความดังแล้วก็โลมากขึ้นก็คือตัวนี้
ข้างหน้าเราก็ยังมีซับวูเฟอร์มาด้วย
ใช
จ่ริงๆไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวหรอกที่ใช้ด้วยกันได้
ใช่ เรามีคลิปนะคะ ทำซับจับคู่ เดี๋ยวลงไว้ให้ข้างล่าง ทีเนี้ยพวกสเปคใหญ่ๆ เดี๋ยวให้พี่แฟรงค์อธิบายนะคะ ไปดูเลย
เดี๋ยวเรา ลองมาดูเรื่องความต่างของ Everse 8 กับ Everse 12 ก็แล้วกันนะครับ ใครจะสะดวกเรียกว่า Everse ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ อันดับแรกเลยเราก็น่าจะเห็นใน เรื่องของ กายภาพนะครับ 12 นิ้วกับ 8 นิ้วยังไงก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับ อันดับต่อมาเรื่องของ การวาง จะเห็นว่าตัว 12 นิ้วเนี่ยนะครับ การวางแบบ kickback เนี่ยจะไม่ได้เงยหน้ามากเหมือน Everse 8 นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นลำโพงใบใหญ่ ก็เลยถ้าวางแหงนมากมีโอกาสที่ลำโพงมันจะล้มได้นะครับ จึงลดสเปคจากแหงน 30 องศามาเหลือแค่ 25 องศาแค่นั้นเองครับ ส่วนเรื่อง position ก็ยังคงวางได้ 3 แบบเหมือนเดิมนะครับ เสียบขาตั้ง วางเป็นมอนิเตอร์ แล้วก็สุดท้าย kickback นั่นเอง และอีกอย่างที่ผมชอบก็คือการเพิ่มหูหิ้วด้านข้างขึ้นมานะครับ เพื่อให้หิ้วง่ายมากขึ้นนะครับ คือเพิ่มมาจากด้านบนที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ อีก 1 จุดนะครับ ถือว่า เยี่ยมมากๆเลยครับ พูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับ จะบอกว่า 7.6 กิโลกรัมใน 8 นิ้วนั้นไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าพอเป็น 12 นิ้วปั๊บเนี่ยนะครับ 14.16 กิโลกรัม ผมเริ่มจะรู้สึกว่า อยากจะเป็นนัก เพาะกายขึ้นมาทันทีเลยครับ <laughs> อ้าวแล้วเรื่องของขุมพลังล่ะนะครับโมดูลแอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Everse 8 Everse 12 นะครับ ยังเป็นโมดูลแอมที่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ 400 วัตต์นะครับ Power by dynacord แล้วเรื่องความดังก็ไม่ต้องสืบด้วยนะครับ 8 นิ้วนั้น 121 dB ในครั้งก่อน ถูกปรับปรุงขึ้นมาเป็น 126 dB ใน Everse 12 นั่นเองครับ ใครที่ชอบความดังกว่า ลงได้ลึกกว่าก็ต้องเป็น Everse 12 ใช่ไหมล่ะครับ คำว่าลงได้ลึกกว่า ถ้าไปดูใน Spec Sheet เนี่ยตัว Everse 8 แน่นอนนะครับ 60 Hz ถึง 20K Hz ส่วนเจ้า Everse 12 นะครับ ลงได้ลึกกว่าก็คือเริ่มที่ 55 Hz ถึง 20K Hz นะครับ ทีนี้เรื่องขององศาการกระจายเสียงนะครับ ถ้าเป็นตัว Everse 8 นะครับ แน่นอนนะครับ องศาของเขา horizontal คูณ vertical ก็คือ 100 คูณ 100 แต่พอเป็น Everse 12 นะครับ 100 คูณ 60 แทนนั่นเองครับ แบตเตอรี่ runtime นะครับ <laughs> Everse 8 เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ runtime ของเขาเนี่ยนะครับ 12 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ถ้าเปิดด้วยความดัง 95 dB แต่ไอ้เจ้า Everse 12 นะครับ มีดีกว่าก็คือ 14 ชั่วโมง ถ้าเราเปิดที่ความดัง 95 dB เท่ากับไอ้เจ้าตัวเล็กนะครับ วัสดุที่นำมาทำดอกแหลมนะครับสำหรับ Everse 8 นั้นเป็น Neodymium นะครับ ส่วน Everse 12 ใช้ Ferrite นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของจุดตัดความถี่หรือ crossover frequency นะครับ Everse 8 2.25 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ส่วน Everse 12 2K Hz ซึ่งก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วว่าลำโพงที่ใบเล็กกว่า จุดตัดมันย่อมสูงกว่านะครับ part สหกรณ์ออมทรัพย์ หรืออุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกันนะครับ ถ้าเราดูด้านหลังดีๆ ก็จะเริ่มตั้งแต่ปุ่มนะครับ หน้าจอ LCD นะครับ รูเสียบทั้งหลายแหล่นะครับ ยังเป็นของเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นสกรีนรุ่น Everse 12 กับ Everse 8 นะครับที่ต่างกัน และก็สำคัญเลยก็คือทั้ง Everse 8 และก็ Everse 12 นะครับ จะมีแผ่นปิด Input Panel มาให้ด้วย แผ่นนี้สำคัญก็คือสามารถที่จะช่วยกันน้ำได้ในระดับ IP43 นะครับ รวมไปถึงฟีเจอร์ข้างนอกข้างในไม่ว่าจะใช้มือหมุนหรือผ่านแอปก็เป็นอันเดียวกันทั้งกระบี่ครับ
มาถึงราคากันบ้างค่ะ
ราคาจริงๆก็ไม่ต่างกันมากนี่
ใช่ Everse 8 อยู่ที่ 32,900 บาท Everse 12 ราคา 39,900 บาท ทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ
ก็ในเมื่อราคาไม่ต่างกันมาก แล้วกลุ่มของคนใช้งานแบบไหนที่จะใช้ใบเล็ก แบบไหนที่จะใช้ใบใหญ่
จริงๆ ทั้ง2ใบนี้เอาไปเปิดหมวกได้ทั้ง2ใบเลยนะ ทั้ง2รุ่นเลย เพราะว่าก็มีคนที่เอา Everse 8 ไปเปิดหมวก แล้วก็ Everse 12 ไปเปิดหมวกเช่นกัน
แต่ถ้าผมไม่มีรถยนต์ผมก็ต้องใช้เป็นแบบนี้
ใช
ใส่บนท้ายจักรยาน
่ ใช่
ท้ายมอเตอร์ไซค์
หิ้วไป เงียวเงียวเงียว
<laughs> แต่ถ้าแบบนี้ก็อาจจะต้องมีรถยนต์
ใช่ นะคะ
แต่แน่นอนอะเสียงตัวนี้มันดังกว่า
ดังกว่า โลได้ลึกกว่าอยู่แล้ว
แต่ประโยชน์ของใบใหญ่มันก็เห็นได้ ชัดๆอย่างพวกดีเจนี่ไง ที่เอาไปใช้กับงานรื่นเริงที่มันต้องการ ความลึก ความกระแทกหน้าอกกว่าก็น่าจะจบที่ตัว
Everse 12 ใช่ค่ะ
Everse 12
เขามาแบบเลิศๆอ่ะเพราะจริงๆอ่ะน้ำหนักอ่ะไม่ค่อยต่างกันมาก Everse 12 อ่ะอย่างที่เห็นในคลิปก่อนหน้า ก็คือเขาหนักเหมือนเอา Everse 8 อ่ะ2ใบอ่ะแค่นั้นเอง แต่แค่ถือนานๆมันจะล้า
ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะที่เขาทำสีขาวออกมา
ใช่ค่ะ
มันจะได้เข้ากับบรรยากาศของร้านของงานปาร์ตี้เพราะ
ใช่
บางงานเนี่ยเขาต้องการความ
เรียบหรู
หรู
ดูแพง 2 รุ่นนี้แบตเตอรี่ใช้แบบเดียวกัน
ก้อนเดียว รุ่นเดียว
ทีนี้มีคำถามเข้ามาอีกว่าทำไมรุ่นที่อยู่ข้างหลังอ่ะมันมีคำว่า Everse กับ Everse 8 สำหรับ Everse 8 นะ ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้อะค่ะที่ Everse 12 เขายังไม่มา เขากะทำแค่รุ่นเดียวเลย เขาก็เลยตีตาว่า Everse สำหรับใครที่ได้ Everse เดี่ยวๆนะคะ นั่นก็คือล็อตเนี่ยเก่าก่อนที่เขาจะทำ Everse 12 แต่ถ้าเป็น Everse 8 เนี่ยมีคำว่า 8 อยู่ข้างหลังปุ๊บ มันเป็นล็อตใหม่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกัน เสียงเหมือนกัน ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะถ้าเกิดแบบมีปัญหาศูนย์เขารับผิดชอบแน่นอน
สำหรับ Everse 8 Everse 12 นะครับ เราก็มีการใช้งานกับวงดนตรีทั้งวงนะครับ สามารถชมได้ที่ด้านล่างนี้นะครับ
ใช่ ทำได้แน่นอนทั้งวงจริงๆ เพราะว่าล่าสุดเราไปซื้อเจ้า Dr. Drum มา แล้วก็ยังไงคุณแฟรงค์
ก็จ่ายไฟเลี้ยงกลองไฟฟ้าชุดนั้นได้
เราไปแปลงหัวมาด้วยนะ เราก็ใช้หัวอันเนี้ย เราก็แปลงเข้า
กลองไฟฟ้า
กับกล่องไฟฟ้า
เล่นได้ทั้งวง
ใช่ค่ะ ทีนี้มันมีคำถาม อ้าว ถ้าเล่นได้ทั้งวงจริงอ่ะ สาธิตให้ดูหน่อยได้ไหม ว่าแต่ละ Input ใช้อะไรเสียบเข้าไปได้บ้าง
ได้ก็ Input 1 ก็เป็น microphone
microphone
Input 2 ก็เป็นเบส Input 3 ก็เป็นกลองไฟฟ้า
เดี๋ยว ย้ำอีกครั้งนะคะ microphone Input ที่1 แล้วก็เบส Input ที่2
เพราะว่ามันเป็น High C ไง
แล้วก็เป็น Input ที่3 นั่นก็คือกลองไฟฟ้า
กลองไฟฟ้า
ทีนี้มีคำถามว่าแล้วกีตาร์ล่ะ
กีตาร์ก็
แป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งเฉลยเขา แป๊บหนึ่ง ทีเนี้ยเรา mix out ไปอีกลำโพงหนึ่งก่อน ถูกต้องไหมคะ mix out ออกไปช่องไหนก็ได้
ช่องไหนก็ได้
แต่ว่าถ้าแนะนำจริงๆ มันก็คือต้องแปลงหัวนะคะ จาก mix out แล้วไปเข้าที่ input 3/4 แต่ถ้าเกิดแบบหาสายแปลงไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ แนะนำนะ เพราะอีกข้างหนึ่งเราจะไปเอา high C ของตัวกีตาร์ไฟฟ้าใช่ไหม ก็ไป input ที่1 input ที่2 เราจะได้เสียบกีตาร์ได้เลย ทำไมเราถึงไม่เอากีตาร์มาตรงนี้ แต่เอาเบสมาตรงที่เป็นลำโพงหลักแทน
จริงๆมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเบสเนี่ยมันควรจะอยู่ทั้งสองใบไงมันเป็น mono มันควรจะอยู่ทั้งสองใบถ้าเราไปเสียบเบสที่อีกใบหนึ่งมันก็จะได้สัญญาณเบสไปอยู่อีกข้างหนึ่ง
ใช่ ทีนี้มันเหมือนจะไม่ balance เนาะ ความที่อย่างนี้ แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นกีตาร์ปุ๊บอะเราปกติแล้วเวลาเรา mix เสียงเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะ pan อยู่แล้ว
เรา pan อยู่แล้วเรา pan ได้
เพราะว่าไม่มีใครทำกีตาร์เสียงมาเต็มอย่างเงี้ย มันจะมีบางท่อนที่มาแบบสเตอร์ บางท่อนก็จะแบบแยกซ้ายขวา เพราะฉะนั้นเราก็เอาจุดเด่นตรงเนี้ยไปอยู่ใบหนึ่งไปเลย ง่ายเนาะ อันเนี้ยได้ทั้งวงจริงๆแน่นอนนะคะ
ก็เหลืออีก channel หนึ่งนะ
ใช่ มันก็ยังเหลืออีก channel หนึ่ง ก็เป็นเปียโนก็ได้ ทีเนี้ยเต็มวงเลย หรือจะเป็นร้องคอรัสก็ได้
ใช่มาวันนี้เห็นด้านข้างของคุณ
ใช่ค่ะ
มีถาดแล้วก็
ค่ะ แล้วก็ไมค์ลอย ตัว Everse 8 จะเป็นหน้าตาแบบนี้
ส่วนนี้ Everse 12 ก็มี่ถาดเหมือนกันใช่ไหม
ใช ถูกต้องแล้ว
เนี่ยครับเขาจะให้ถาดแล้วก็ สายไฟที่มันยาวขึ้นนะเพราะว่า Everse 8เนี่ยสายไฟ
ใช่
จาก ด้านหลังไปจนถึงถาดด้านบนมันจะสั้นกว่า
ใช่
ตัว Everse 12 นะครับในจุดต่อพอร์ต
ใช่ค่ะ
ไฟฟ้าขึ้นมามันจะยาวกว่า
ดูได้จากตรงนี้ก็ได้ อันนี้เพิ่งออกมา นี่คือของ Everse 8 นะคะ แล้วก็อันนี้ของ Everse 12
ยาวกว่านะครับท่านนี้
นี่ ลักษณะการใช้แบบเดียวกัน ก็สำหรับ Everse 8 อ่ะ ด้านหลังเขาจะหิ้วจากตรงนี้
ว้าว
ตัวถาดเขา แต่ถ้าเป็น Everse 12 เขาหิ้วจากตรงนี้ นี่ ตรงนี้ หิ้วจากตัวลำโพงเลยนะคะ
มีสีขาวไหม
กำลังจะเข้ามาอยู่แล้วแหละ
ถาดด้านบน
ใช่
มีสีขาวด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ย Everse 8 อ่ะก็มีถาดสีขาวเหมือนกัน Everse 12 เองก็ต้องมีอยู่แล้ว ในกล่องของทั้งคู่นะคะ ถ้าเป็น accessory อ่ะเขาก็จะเป็นถาดแล้วก็สายทั้งคู่เลย อ่ะ อะไรที่มีเหมือนกันอีก Swing Accessory นะคะ ของ Everse 12 เป็นผ้าคลุมแบบนี้
ผ้าคลุมกันน้ำ
ใช่ ก่อนหน้านี้ Everse 8 ไม่มี แต่ปีนี้ มาเรียบร้อยแล้ว Rain Cover ของ Everse 8 แต่ขี้เกียจแกะ เพราะเอาจริงๆมันคือทรงเดียวกันรูปแบบเดียวกันทุกอย่าง แต่แค่เล็กลง จะบอกว่าอันเนี้ยถ้าอยากจะเอาไปใช้กับพวกลำโพง
ไม่ได้ใช้กับแค่เฉพาะ Everse 12 ได้อย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ ใช่ใช่
ยังใช้กับพวก ZLX
ใช่
G2 ได้ด้วย
ใช่ ถ้าใครอยากจะ adapt ไปใช้อ่ะนะ
แล้วก็นี่
กระเป๋าของ
กระเป๋าแท้นะของ EV
ใช่ อันนี้จะเป็นกระเป๋าของ Everse 8 นะคะ จุดเด่นของมันก็คือซ่อนซิป
ซ่อนซิป ด้านข้างมันก็น่าจะกันน้ำได้ ในระดับหนึ่งนะเขาถึงทำแบบนี้มาเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
กันความชื้นได้เนี่ยเขาซีลมาตรงนี้
อ่าฮะ นี่ แล้วก็เดี๋ยว
กระเป๋าด้านข้าง
ใช่ กระเป๋าด้านข้างจะเป็นแบบนี้ เอาไว้ใส่ไมค์ลอยที่เป็นตัว handheld
ใส่ไม้ลอยใส่อุปกรณ์
ใช่ ถ้ามันพอนะพวกสาย
เชื่อมต่อสาย
อ่ะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ ให้มันตับตลับ
สายออกมา สาย
ใช่ สาย แล้วก็ตรงนี้ก็คือใส่ถาดไมค์ลอยนี่แหละ ถาดไมค์ลอยใส่เข้าไปใช่
ช่องด้านข้างนี่นะ
ช่องด้านข้างนี้
ว้าว เอาไป
ก็ถือว่าทนในระดับหนึ่ง แล้วก็มีกระเป๋าของ Everse 12 นะคะ
เป็นกระเป๋ารุ่นใหม่เหรอ
ไม่ จริงๆ กระเป๋า Everse 12 มันมาตั้งแต่ Everse 12 มาแล้วไง แต่ว่าของมันไม่พร้อมส่งสักที ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้ว
ก็คือใบนี้นั่นเองใช่ไหมนี่
ใช่
กระเป๋าของเรา
อยู่ๆมันก็มา นี่ เห็นไหมคะ Everse Duffel ที่บอก เป็นกระเป๋าใส่ Everse 12 ได้1ใบ Everse 8 ได้2ใบ นี่ เวฟ แกะให้ดูสดๆไปเลย
ดึงมาเลยนี่
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ให้ดู ความพิเศษของมันคือสมมุติว่าเรามี Everse 8 2 ใบอ่ะเราสามารถที่จะใส่ Everse 8 แทน Everse 12 ได้นะ 2 ใบเข้าไป
หมายความว่ากระเป๋าใบนี้ถ้าเราจะใส่ Everse 12 ก็คือใส่ได้1ใบแต่ถ้าเราจะใส่ Everse 8 ก็คือใส่ Everse 8 ได้2ใบนั่นเอง่
ใช เพราะจริงๆแล้วรหัสเขามันไม่ใช่คำว่า Everse 12 กระเป๋าหรอก เขาใช้คำว่า Everse Duffel ก็คือใส่ได้ทั้ง Everse 8 แล้วก็ Everse 12
มีอะไรอีก นี
แบตเตอรี่ที่บอกว่าเหมือนกัน
่ เล็กกระทัดรัดมาก
วางไว้นี่ก่อน ถาดไมลอยนะคะ วิธีการใช้งาน นี่ ในตัวมันจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ที่มาในกล่องก็จะมี 1 2 แล้วก็ 3 วิธีการนะคะ เผื่อคนไม่รู้ เอาด้านที่สั้นที่สุดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เขามีลูกศรอยู่ว่าอยู่ตรงนี้จ้า หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะแน่นนะคะ เสร็จแล้วแน่นหนามากเลย แล้วก็เสียบถาดไมลอย ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่ขนาดประมาณนี้ สายไฟเลี้ยงต่อ จบ อันนี้คือวิธีการติดตั้งถาดไมลอยของ Everse 8 ต่อมาถาดของ Everse 12 นะคะ เหมือนกันเลย ตัวยึดถาดแล้วก็สาย ลักษณะการติดตั้งเหมือนกัน ตัวยึดไปก่อนนี่นะคะ มีลูกศรอยู่ ฉันต้องอยู่ตรงนี้นะเธอ นี่ ลูกศรคือชี้ไปข้างหน้านะคะ ติดตั้งได้ง่ายๆเลย ติดตั้งได้เองเลยแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว เวลาหิ้วของตัวนี้นะคะ ไม่ได้หิ้วตัวถาดและเหมือน Everse 8 จะหิ้วที่ตัวนี้ค่ะ ตรงนี้ ต่อไปเป็น Rain Cover นะคะ วิธีการใช้งาน นี่นะคะ คือรูเสียบขาตั้ง ไหนๆเราก็มีสีขาวที่เพิ่งมาใหม่แล้ว เราใช้สีขาวเลยแล้วกันนะ บอกแล้ว ผู้หญิงคนเดียวยกได้ไหม ยกได้แหละ ขอตัวช่วยหน่อยค่ะ ออกแล้ว เขามาแล้วเขาก็ไปเขาช่วยอยู่แค่นี้ค่ะ จะฟิตนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาต้องการน้ำเข้า แต่ไม่กันน้ำออกแบบนี้ ซิปตรงนี้จะเป็นไว้สำหรับจับนะคะ แล้วก็ปิดหน้าไว้นี่เห็นปะกันน้ำแล้วเรียบร้อย ตรงนี้สำหรับอยากเปิดมาทำอะไรปรับแต่งนะคะนี่ ตรงนี้สำหรับหิ้วค่ะ จับหิ้วได้ เยี่ยมมาก เวลาใช้งานก็แค่เปิดตรงนี้แล้วเสียงก็จะออกมา ต่อมา Accessory Everse Tote นะคะ กระเป๋าใส่ Everse 8 นี่แหละ เราก็จะใส่ Everse 8 ได้1ใบนะคะ แล้วก็ถาดไม้ลอยอยู่ตรงนี้ ถาดไม้ลอยจะวางข้างนี้ก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบเลย แล้วเราก็ใส่ตัว receiver ใหม่เข้าไป ไม้ลอย ตรงนี้เป็นตีนตุ๊กแกนะคะ เรียบร้อย หิ้วได้ ต่อไปเป็น Everse Duffel นะคะ ที่บอกว่าใส่ Everse 12 ได้1ใบ Everse 8 ได้2ใบ มันเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ข้างในมันจะเป็นตีนตุ๊กแกได้นะคะ เพื่อแยกลำโพง เดี๋ยวเราลองใส่ Everse 12 กันก่อน <laughs> นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วข้างในจะมีสายรัดนะคะ ไม่ให้มันดุกดิกได้ ทำแบบคร่าวๆนะคะ เอาให้ดูเฉยๆโคตรเหนื่อยเลยค่ะ ยกอะค่ะ นี่นะคะ ไป แล้วก็มีตรงนี้ ซึ่งยังไม่ได้ต่อไว้ อ่ะ ต่อมา Everse 8 2ใบ ถ้าดูตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้จะมีตีนตุ๊กแกแบบนี้ ถ้าจะใส่2ใบนะคะ 1ใบ 2ใบ เรียบร้อย ส่วนข้างหน้าก็ใส่สายใส่ไมค์ได้นะคะ
มีกระเป๋านิดหน่อย เป็นกระเป๋าน้อยข้างหน้า
แล้วก็ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องราคาของ accessory ทั้งหมดนะคะคุณวางอันนั้นไป และเราก็เริ่มที่ถาดกันเลยนะคะ ถาด Everse 8 ราคา 2,890 บาท ถาดของ Everse 12 ราคา 3,390 บาท ถุงกันน้ำ 3,390 บาททั้งคู่นะคะ Rain Cover ของ Everse 8 แล้วก็ Rain Cover ของ Everse 12 ต่อไปเป็นกระเป๋า Everse 8 มาให้ดูก่อน
นี่
นี่กระเป๋าของ Everse 8 นะคะ ที่โชว์กันไป ราคา 4,190 บาท Everse Duffel ตัวนี้นะคะใส่ได้ทั้ง Everse 12 แล้วก็ Everse 8 2 ตัว ราคา 3,890 บาท ถูกกว่า เพราะต้องบอกว่าราคามันถูกบังคับขายให้ถูกกว่านะคะ มาถึงนี่แบตเตอรี่ที่สามารถใช้ร่วมกันได้ ราคาเท่าไหร่คะ ให้ทาย
ไม่รู้
5,500 บาทค่ะ สำหรับคนที่อยากไปแคมปิ้ง อยากไปในที่ที่มีไฟฟ้าหลายวัน ไปเข้าวันอาทิตย์เลย ก็ซื้อไปเลยเนี่ย
ชาร์จได้
ฮะ
ก็ชาร์จได้ไงชาร์จมือถือได้ชาร์จอุปกรณ์เสียงได้
ก็ใช่ นะคะ เขามี Type C อย่างที่เห็น ก็สามารถที่จะซื้อได้หลายๆก้อนไปเลย ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมฝากติดตามฟ้าฉายด้วยนะคะ กดติดตามตรงนี้นะคะ Subscribe ข้างล่างนี้ แล้วก็นี่คอนแทคของฟ้าฉาย ไหนประโยคเด็ดของคุณ
แต่ถ้าหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับก็เชิญที่ฟ้าฉายนะครับเบอร์โทร 0879882566 ผมอยู่ทุกวันแหละครับ
อยู่ทุกวันแต่ไม่ได้รับสายเองนะคะ
<laughs> ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับก็ขอฝาก EV นะครับทุกรุ่นเลยนะครับ Everse ZLX หาซื้อที่ไหนไม่ได้อย่าลืมฟ้าฉายนะครับ วันนี้ผมกับคุณนีน่าก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ
<laughs> ว่ายงามๆเลยค่ะ
ที่ฟ้าฉาย microphone อยากจะร้องตะโกนชวนให้ทุกคนรีบมาไวๆ